ภู
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะ เจ้าไม่ใช่น้องภูนี่ ปล่อยได้นะ หนีไปแล้ว ข้าว่าแล้วว่ามันต้องไม่ใช่ภูแน่ๆ
ครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กราบสวัสดีนะครับผมลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆก็ตอนนี้พี่ๆก็น่าจะเห็นกันอยู่นะว่า ผมเนี่ยอยู่กับใครนะพี่ๆนะ เดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยบอกสักนิดหนึ่งนะแม่หญิงแก้วคำวันนี้เนี่ยแม่หญิงเนี่ยจะพาผมไปยังที่ที่ไหนครับผม
วันนี้ข้าจะพาเจ้าไป เป็นสถานที่ที่เคยเป็น สุสานของ คนในหมู่บ้านของข้า แต่ตอนนี้ มันไม่ได้มีคนไปแล้วเพราะว่ามันห่างไกลจากหมู่บ้านของพวกเรา
อืม
ข้าแค่อยากจะไปลองดูอีกครั้ง
นะครับพี่ๆก็ อย่างที่แม่หญิงแก้วคำพูดไปนะก็วันนี้จะพาผมไปยังสุสานที่เมื่อก่อนเนี่ยคนรับแลเนี่ยใช้เป็นที่ฝังศพประจำเลยเนาะ อ่าใช้เป็นที่ฝังศพของคนรับแลประจำเลยแต่เนื่องด้วยอะไรครับทำไมเขาถึงปล่อยให้ตรงนี้ล้างอ่ะแม่หญิงแก้วคำ
เพราะว่ามันไกลจากหมู่บ้านของข้า มันต้องเดินทางนาน เขาก็เลยไม่ได้มาที่นี่กันแล้ว
อืมก็นะครับก็ตามที่แม่หญิงแก้วคำพูดเลยนะพี่ๆนะ โอเคก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมแม่หญิงแก้วคำ
ไปกันเถอะ
มาก็ก่อนที่เราจะไปก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยให้กำลังใจเราทั้งสองคนเนี่ยกันเยอะๆด้วยนะครับพี่ๆมาไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ เรากำลัง พาแม่หญิงแก้วคำเนี่ย ไปกันอยู่นะพี่ อยู่ไกลจากตรงนี้ไหมแม่หญิงแก้วคำ
มันก็ไม่ได้ไกลมาก
อืม แม่หญิงแก้วคำเดินระวังระวังนะ
แต่ที่นี่มันก็อันตรายอยู่นะ
อันตรายเนี่ยด้วยเรื่องของอะไรครับช่วย อันนี้ก็ ต้องบอกก่อนเลยนะ ว่าสสถานที่ที่เราไปเนี่ยถ้าขึ้นชื่อขึ้นชื่อต้นขึ้นชื่อขึ้นขึ้นต้นว่า อ่าสุสานเนี่ยผมคิดว่า อ่า อะไรอะไม่ยังครับ
ข้านึกว่าเห็ด
อ๋อ อาจิ อ่ะ
ข้ามึนหัวมากเลย
เป็นไรเหรอไม่อย่างแก้วคำ
ข้านอนไม่พอ
นอนไม่พอ <laughs> เป็นไรถึงนอนไม่พอล่ะไม่อย่างแก้วคำ
ข้าเหนื่อย
ทอร์เจียว ผมเหมือนจะได้ยินเสียงหมาป่าอยู่ตลอดเวลาเลย พี่ ไม่หญิงใช่หมาป่าไหม
ก็หมานั่นแหละ แต่เหมือนจะมีร่องรอยของคนด้วยนะ
ใช่ดิ แม่หญิงผมรู้สึกเหมือนมีเสียงนกเสียง อะไรไม่รู้อ่ะเหมือนจะร้องทักเราอยู่ตลอดเนี้ย ระหว่างที่เราเดินเนี่ย
ใช่เพราะที่นี่ มันก็ค่อนข้างที่จะอันตราย
เอ้าทำไมแม่หญิงนั่งอ่ะถึงแล้วเหรอ
ใช่ ข้าไม่อยากเดินเข้าไปข้างในแล้วข้ามาแค่ปากทางของมัน
เป็นไรอ่ะข้างในมันมีอะไร อันนี้คือสถานที่ตรงนี้เนี่ย เขาเนี่ยใช้ฝังศพหมดเลยใช่ไหมแม่หญิง
ใช่ แต่มันต้องเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่ข้าไม่อยากเข้าไป
น่าจะเป็นบริเวณแถวๆนี้นะพี่ๆนะ ที่แม่หญิงแก้วคำบอก ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรแต่ความรู้สึกของผมเนี่ย ผมรู้สึกมันแปลกๆนะเดินเข้ามาแล้วพี่ๆฟังเสียงดิ เสียงนกเสียงกาเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ดังมาจากต้นไม้ใหญ่ทางโน้นอะ เต็มไปหมดเลยนะพี่ๆ อืม โอ้แม่หญิงบอกไม่อยากเข้าไปแต่แม่หญิงก็นำ ผมเข้าไปเลยนะ ดูดิ
ใช่ ระวังหนามทิ่มนะ
อืม หวายนี่ ถึงหรือยังครับแม่หญิง
ก็ถึงแล้ว
แสดงว่าแถวเนี้ย คือแต่แถวเนี้ยมีการฝังศพเนี่ย ค่อนข้างที่จะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแม่หญิงแก้วคำ
ใช่ แต่ว่ามันก็หลายปีแล้ว
อืม
มันถึงได้กลายเป็นแบบนี้
อ่านะครับพี่ๆตอนนี้ เราเนี่ยได้มาถึงกันยังเอ่อสุสานใช่ไหมแม่หญิง
ใช่
เนาะสุสานหรือว่าป่าช้าล้างของเมืองลับแลนะที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ฝังศพตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับพี่ๆ อ่า แล้วก็ตอนนี้เขาปล่อยล้างเพราะว่าเรื่องของการเดินทางเนาะแม่หญิงเนาะมันไกลเกินไปคนเขาก็เลยไม่มาฝังกันแถบแถบบริเวณนี้แล้วนะครับพี่ๆ แต่ว่า ตั้งแต่ ต้นจนถึงตอนเนี้ย ฟังเสียงนกเนี่ยยังไม่เงียบเลยนะอุ้ยแม่หญิง มีมีต้นมะมะมะม่วงป่าด้วยนี่ เนี่ยต้นเบลเลอร์เลย
อืม
อืมมีต้นมะม่วงป่าด้วยนะครับพี่พี่ โอเค แม่หญิงงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินดูทั่วๆรอบๆสถานที่หน่อยนะ
แล้วแต่เจ้าเถอะข้าจะนั่งพักหน่อยละกันนะด้า ข้ารู้สึกว่าข้าเหนื่อยเหลือเกิน
อ่า ครับครับ
เจ้าก็ระวังตัวด้วยล่ะ
อืมได้ได้ได้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินสำรวจ สถานที่กันหน่อยนะว่า เออ ว่าสถานที่เนี่ยรกร้างสักเพียงใดนะพี่ๆนะ เฮ้ย แม่หญิง
ว่า
แม่หญิงได้ยินเหมือนข้าไหม
เสียงไม้หักหรือเปล่า
ไม่ใช่ เหมือนมีคน เหมือนมีสิ่งอะไรก็ไม่รู้อะ โยนลงมาตรงเนี้ยแม่หญิง นู่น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  ใช่เลยวะ
อะไรหรือ
ข้าไม่รู้ เฮ้ย มันเหมือนมีคนโยนอะไรตรงเนี้ย แล้วมันเหมือนออกมาโยนออกมาจากทางเนี้ยแม่หญิง เฮ้ย เอ้า เฮ้ยแม่หญิงเป็นอะไรเปล่าวะ แม่หญิง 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 แม่หญิงกันเถอะ แม่หญิง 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 แม่หญิงเถอะ
ข้ารู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ดี เรากลับกันเถอะด้า
ไป พี่ๆตอนนี้นะ แม่หญิงเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ดีนะ เดี๋ยวเรารีบเดินทางออกกันดีกว่านะพี่ๆนะ ไปแม่หญิง ไป ไปแม่หญิงลุกลุกไหวไหม ไปแม่หญิง กลับกันดีกว่า
ไป
ไป เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย เจ้าเห็นเหมือนข้าใช่หรือไม่
ใช่ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยแม่หญิง อะไรอะ
เจ้าอย่าไปทัก
จะไม่ให้ข้าทักได้ไงล่ะนู่นมองเราอยู่เนี่ย หน้าดำปิดเลย ตอนนี้นะพี่ๆเหมือนมีอะไร คนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมองผมอยู่นู่นเลยนะ เฮ้ย อะไรวะ นู่นนะพี่ๆเห็นชัดไหม นู่นน่ะ มองผมตาไม่ขยิบเลยอะ วันนี้เนี่ยเราจะเจอดีเข้าให้เลยนะพี่ๆนะ
พี่ดา
เฮ้ย
ฉันรู้จักชื่อเจ้าด้วย
ใช่พี่ดาเปล่า
คนนี้ว่ะ
ดู
เฮ้ย รู้จักชื่อข้าได้ไงเนี่ย
พี่ดา ใช่พี่รับเอา
เฮ้ยมึงหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
ผมน้องภูเอง
เฮ้ย แม่หญิง น้องภู
ไม่ไม่ใช่ ข้าไม่เชื่อ
พี่ดาวช่วยผมด้วย
นั่นภูเหรอ เฮ้ย แล้วเอ็งไปทำหน้าอะไรนั่นน่ะทำไมดามปื๊ดเลยอ่ะ
ผมโดนทำร้ายมาพี่ดาวช่วยผมด้วย
เอาดีๆ ไม่ยิงเอาไงดี ฮะ เอาไงดี
จะเชื่อข้าหรือไม่ข้าก็ไม่รู้
พี่ดาวช่วยผมด้วย
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อยู่ตรงนั้นแหละภูก็ภูนั่นแหละ อยู่ตรงนั้น
แล้วน้องภูไปเรียนอยู่ไม่ใช่หรือ
ใช่ น้องภูไปเรียนอยู่นู้นว่ะ เออว่ะ เฮ้ย เราอยู่ในป่าได้ไงวะ
แล้ว เจ้าไปเรียนกลับมาแล้วหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่นะพี่ๆนะ สภาพอย่างนี้
พี่ดาวช่วยผมด้วย
ช่วยอะไร
ผมโดนจับตัว
ใครจับตัว
นายพราน
เจ้าลองไปช่วยน้องเขาสิ
จะให้ข้าช่วยไงล่ะแม่หญิง ภูเรียนอยู่ที่กรุงเทพน่ะ ไม่ใช่ภูที่ไหน
ที่ไหน กรุงเทพหรือที่ไหนเหรอ
เออเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้แม่หญิงฟังเนี่ยตอนเนี้ย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่หญิงรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ข้าจะรอเจ้า
ภู
พี่ดาวช่วยผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะ เจ้าไม่ใช่น้องภูนี่
พี่ช่วยด้วย
ปล่อยได้นะ หนีไปแล้ว ข้าว่าแล้วว่ามันต้องไม่ใช่ภูแน่ๆ
เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยพี่พี่
มันวิ่งไวมากเลยด้า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
แม่หญิงกลับมานี่ก่อนแม่หญิง แม่หญิง แม่หญิง เร็ว
ข้ากำลังมองอยู่
กลับมานี่เร็ว ช่างมันเถอะ ช่างมัน
เจ้าเป็นยังไงบ้าง
บีบคอเละเลย มันนานแล้วไม่ใช่เหรอแม่หญิงบอก
ข้าถึงได้บอกเจ้าไงว่าให้เจ้าระวังตัว คนที่ข้าจับ มันไม่ได้เป็นคนเสียด้วย
ใช่เหรอ
จะหลอกเจ้าทำไม
แม่หญิงบอกว่าแม่หญิงจับเนี่ย ไม่ใช่คนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่หญิง
เรารีบกลับกันเถอะนะ ก่อนที่จะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเจ้ามากกว่านี้
ไป ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละงั้นเรากลับกันดีกว่าแม่หญิงไป อันนี้ทางนี้แม่หญิงทางนี้ มาทางนี้
รู้สึกเหมือนว่า
อะไรเหรอ อะไรเหรอแม่หญิง
ทางมันซับซ้อนขึ้น เหมือนมีใครเปลี่ยนเส้นทางของเราเลย
งั้นเราลงลงทางนี้เลยแม่หญิงอุปสรรคอุปสรรคอะไรเลยคือว่ากันลงตรงนี้ก่อน หาที่มัน ที่ที่มันรอดปลอดภัยก่อน ไป
ข้าเองช่วงนี้ข้าก็อยู่ในช่วงที่ ไม่ได้มี ฤทธิ์เดชอะไรแล้ว ข้าก็อาจจะช่วยเจ้าได้ไม่มาก
โชคดีนะพี่ๆนะ โชคดีที่เมื่อกี้แม่หญิงแก้วคำเนี่ย ช่วยเราไว้นะไม่งั้นแย่เลยนะ ไอตัวเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นดวงวิญญาณของ คนลับแลหรือเปล่าแม่หญิง ผมว่าใช่นะ น่าจะเป็นดวงวิญญาณของคนลับแลแม่หญิงเนื้อ
มันก็เป็นไปได้ มันมีบางคน ที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิด
น่าจะใช่อะผมว่าผมเดาไม่ผิดหรอก ไปแม่หญิงรีบออกหาทางออกกันดีกว่าไปใกล้ใกล้ถึงแล้ว
รอก่อน
มีอะไรอีกไหมหญิง
ข้าว่าเรานั่งสมาธิให้เขาสักหน่อยดีไหม เหมือนเขาจะต้องการความช่วยเหลือจากเรา แต่เขาพูดไม่ได้ ไม่รู้จะต้องพูดยังไง ข้าว่าเรานั่งสมาธิให้เขาก่อนแล้วเราค่อยกลับดีไหม
ก็ได้ครับแม่หญิง เหมือนเขาจะมาขอบุญส่วนกุศลอะไรแบบนี้เหรอแม่หญิง
ใช่ ข้ารับรู้ได้ประมาณนั้น ข้าช่างสงสารเขาเสียเหลือเกิน
ได้ได้ได้
แต่ทำไมเขาต้องกลับกลายร่างมาเป็นคนที่
เรารู้จักด้วยเนอะ
เรารู้จักด้วยล่ะ
อืมข้าก็สงสัย
หรือว่าถ้าเขาเป็นตัวของตัวเอง เราอาจจะไม่เห็นเขาแล้วก็ไม่พูดกับเขา เขาก็เลยต้องทำแบบนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่ไหมหญิง ไปงั้นเรานั่งสมาธิกันเลย พี่ๆเดี๋ยวเราจะนั่งสมาธินะ แล้วก็ นั่งสมาธิเนี่ย แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ อ่า ดวงวิญญาณเนี่ยนะที่ เราเนี่ยได้เจอเมื่อกี้นะพี่ๆนะที่ได้บีบคอผมเมื่อกี้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเจตนาหรือไม่เจตนาอะไรยังไงนะ โอเค นะครับ อย่างนี้เหรอไม่
เขาไปแล้ว
อะไรหรอแม่หญิง
เขาไปแล้ว
เมื่อกี้อะ แม่หญิงตอนที่เรานั่งเมื่อกี้ ข้ารู้สึกเหมือนข้าจะได้ยินเสียงคนเดินด้วยอะ
เขาไม่ได้เป็นคน เขาแค่มากล่าวลาแล้วเขาก็ไปแล้ว
แล้วเขาได้บอกไหมเขามาในร่าง ในใบหน้าของน้องภูเนี่ยทำไมหรอแม่หญิง
เขาไม่ได้บอกอันใด เขาแค่มาขอบคุณ แล้วก็จากไป
เขามาขอบคุณแล้วก็จากเราไปใช่ไหมแม่หญิง
ใช่
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่าไปรีบหาทางออกจากป่าแล้วกลับบ้านกันดีกว่า